สนับสนุนโดยโอเล่อร่อยเลิศกลิ่นสตรอเบอรี่ตัวแม่ ตอนแก้ปัญหาเด็กติดเกม
เอาละทุกท่านช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเรายังมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขอีกไหม
ที่ผ่านมาเนี่ยสภาทะเล้นของเราก็ได้แก้ปัญหาบ้านเมืองมามากมายแล้วนะครับท่าน
นั่นสินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจปัญหานักเรียนตีกันหรือแม้กระทั่งขับไล่พวกมารุกรานจากต่างดาวเราก็ทำมาหมดแล้วนะครับ
นี่ยังไม่รวมถึงการแก้ปัญหาในกรุงเทพของผมด้วยนั่นนะครับ
ผมว่าพวกผมมาแก้ปัญหาให้ท่านมากกว่านะครับท่านหม่อม
จริงๆ แล้วเหมือนว่าเราจะแก้ปัญหาได้หมดนะคะ แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีเด็กวัยรุ่นสี่คนปล้นชาวต่างชาติ กระทำการแบบอุกอาจจริงๆ เลยนะคะ
แล้วทางตำรวจเขาสอบสวนได้ความว่ายังไงบ้างล่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าทำเลียนแบบเกม จี ที บี นะครับท่าน
มันเลียนแบบกันง่ายอย่างนั้นเลยเหรออย่างนี้ถ้าใครเล่นเกมมาริโอไม่ต้องเป็นช่างประปากันหมดเลยหรือไง
แหมผมว่าท่านสุขุมพันธ์เนี่ยคงจะเล่นเกมมาริโอบ่อยนะสิครับ
ทำไมล่ะคะ
ก็ท่านหม่อมชอบลงไปอยู่แบบนี้ไงล่ะครับ
ถ้าเลียนแบบกันได้ง่ายๆแบบนี้ผมว่าสนับสนุนให้คนไทยเล่นเกมเศรษฐีกันดีกว่านั่นนะครับจะได้รวยกันทั้งประเทศเลย
ระวังทอยลูกเต๋าผิดจนล้มละลายนะครับท่าน
แล้วเราปล่อยให้มันมีเกมอย่าง จี ที บี เข้ามาในบ้านเราได้ยังไงล่ะ
เกมนี้เนี่ยคนเขาเล่นกันทั่วโลกนะครับท่านในประเทศอื่นๆเนี่ยไม่เห็นมีใครเขาทำตามกันเลยนะครับ
เอาอย่างนี้นะสั่งลงไปเลยร้านไหนลงเกมนี้ไว้ก็ให้เผาร้านเอ้ยเผาเกมให้หมดร้านไปเลยผมกลัวเด็กไทยเลียนแบบอะไรที่ไม่ดีก็เอาไปเผาทิ้งให้หมด
เห็นว่าที่อเมริกาเขาสั่งแบนเกมนี้แล้วด้วยนะนะครับ
นั่นน่ะสิคะ พ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูอยู่นะคะ หากท่านเห็นลูกหลานของท่านมีเกมนี้ไว้ในครอบครองก็เผามันเลยนะคะ เผาเลยค่ะ อย่าให้ลูกหลานท่านเล่นเด็ดขาดเลยนะคะ
ช่วงนี้ท่านปลายิ้มอารมณ์เสียบ่อยมากๆเลยนะครับสงสัยท่านต้องติดเกม Angry Bird แน่ๆเลย
รู้ได้ยังไงเนี่ยเอ้ยจะบ้าเหรอใช่ที่ไหนกันเล่าผมจะเอาเวลาที่ไหนไปเล่นเกมไร้สาระแบบนั้นกัน อุ๊ยจะอุ้ย
นั่นไง
นั่นไง
เออท่านครับมีรายงานเข้ามาว่าข่าวเรื่องเกม จี ที บี มีข้อมูลผิดพลาดบางประการไม่เป็นความจริงนะครับท่าน
บอกให้เผาไปแล้วจะทำยังไงดีล่ะคะทีนี้
จะไปยากอะไรเล่าก็ออกไปขอโทษสักสิบวินาทีแค่นี้ก็พอแล้วออกไปขอโทษแทนผมด้วยนะท่านสังสรรค์ตอนนี้อารมณ์ผมไม่พร้อมหรอกนะผมเนี่ยทั้งกดดันทั้งโดดเดี่ยวอ้างว้างมีใครเข้าใจบ้างไหมล่ะ
ไงเป็นผมอีกแล้วล่ะนี่ สนับสนุนโดยโอเล่อร่อยเลิศกลิ่นสตรอเบอรี่ตัวแม่